ที่โรงเรียนบ้านปางห้วยตาด อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ นายกำพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้มอบเงินสนับสนุนงบประมาณกองทุนเพื่อการศึกษา ให้แก่โรงเรียนบ้านปางห้วยตาด จำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท โดยมีนายอรรถวุฒิ พึ่งเนียม นายอำเภอแม่แตง นายพิชิตชัย อินภูวงศ์ รองผู้อำนวยการ สพป.เชียงใหม่เขตสอง พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศ สพป.เชียงใหม่เขตสอง เป็นผู้รับมอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและแขกผู้มีเกียรติโดยการมอบเงินสนับสนุนงบประมาณกองทุนเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาทางคณะเคยเดินทางมามอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านปางห้วยตาด หลังจากนั้นได้มีการพูดคุยทางคณะผู้บริหาร ซึ่งได้รับทราบว่าทางโรงเรียนนั้นได้เงินงบประมาณมาใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งไม่เพียงพอในการบริหารโรงเรียนทั้งปี โดยยังขาดเงินในการบริหารอีก สองแสนห้าหมื่น บาท ทางสวนนงนุชพัทยานำโดยนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา จึงได้มอบเงินสนับสนุนงบประมาณกองทุนเพื่อการศึกษาให้แก่โรงเรียนบ้านปางห้วยตาด ตามโครงการโรงเรียนต้องการเพื่อจะนำมาดำเนินการบริหารงานของโรงเรียน เพื่อให้เด็กได้มีการเรียนรู้เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไป